อยู่สำนักปภ.ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนคนรับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่ออนุทินชาญวีรกุลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ทีนี้มึงคิดว่ากูอ่ะจะต้องโยนขี้ไปให้ใคร มึงคิดว่าประชาชนจะต้องโยนขี้ไปให้ใคร มัวแต่ผัดข้าวอยู่มัวแต่พาเมียไปออกงานเอาหน้าเอาตาอยู่มึงไม่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงเมียมึงหรอกเมียมึงอะเน่าจนไม่เหลืออะไรจะเน่าแล้วมึงไปกอบกู้ประเทศชาติกอบกู้หาดใหญ่กอบกู้สงขลากอบกู้อนาคตของชาตินะในชายแดน7จังหวัดของเขมรมึงยังไม่ได้ปราสาทตาควายกลับคืนมาเลยมึงอย่าว่าแต่ว่าตารางเซนติเมตรเลยตอนนี้ตารางหลายกิโลเมตรมึงยังไม่ได้คืนมาเลยนะแล้วก็บ้านหนองจันหนองจีบ้านหนองยาแก้วยังไม่ได้คืนมาเหมือนกันยังไม่ได้หาอะไรคืนมาเนี่ย มึงไม่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงเมียมึงหรอกเมียมึงเน่าจะตายอยู่แล้ว มึงปล่อยให้เมียนายกเน่าไปเถอะ กอบกู้ไม่ได้แล้ว มึงใส่ผ้าไหมพัตเตอร์เวิลอยู่นั่นแหละไป เมียก็มีมาตั้งหลายคนแล้วมึงไม่ใช่เมียมีเมียครั้งแรกเมียก็มีมาตั้ง 3-4 คนแล้วค่ะท่านนายกรัฐมนตรี เมียคนนี้ก็เมียคนที่2ที่3ที่4แล้วไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องไปแคร์มากหรอกดังนั้นเนี่ยนาทีนี้มึงจะไปผัดข้าวโชว์เมียอะไรล่ะมึงจะเอาเมียไปผัดข้าวโชว์อะไรล่ะนาทีนี้คือต้องบัญชาการ งานนี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยต้องสั่งผู้บัญชาการกองทัพไทยเนี่ยกองบัญชาการทหารสูงสุดซึ่งมีทหารช่าง มีทหารทุกเหล่าทัพเนี่ยเขาต้องสั่งการตั้งแต่ต้นนี่เขาเพิ่งสั่งการกันเมื่อวานเองเพราะว่าอะไรเพราะว่านายกรัฐมนตรีประเมินผิดพลาดไงรัฐมนตรีมหาดไทยก็ประเมินผิดพลาดผู้ว่าสงขลาก็ประเมินผิดพลาดผู้ว่าสงขลาลูกน้องใครลูกน้องรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยลูกน้องใครก็ลูกน้องอนุทินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นใครก็เป็นอนุทินไงเข้าใจยัง ตามนั้นแหละกูไม่อยากจะพูดมาก มีรัฐบาลกี่ครั้งกี่ครั้งสมัยกี่ยุคกี่สมัยแม่งก็ไว้ใจไม่ได้ กะเลวกะล่าทั้งนั้นเลยแต่ละคน มีคนบอกว่าคิดถึงเพื่อไทยคิดถึงนู่นนี่โอ้ยอีพวกกะโหลกกะลาพวกนั้นยิ่งแย่กว่านี้อีก อีเตี้ยหมาตื่นนะ อีสั้นที่พ่อติดคุกอะยิ่งแย่กว่านี้อีกอีเตี้ยหมาตื่นที่พ่อมันติดคุกอะนะโอ้ยบริหารห่วยแตกแล้วก็แย่ยิ่งกว่านี้อีกแค่กูมีความหวังว่ารัฐบาลชุดนี้หลังจากที่ไม่มีอีเตี้ยหมาตื่นเนี่ยมันน่าจะทำดีมากๆแต่ปรากฏเสือกไม่ได้ดังใจไง มึงไม่ต้องหรอก มึงอย่าไปคิด อีเตี้ยหมาตื่นนั่นน่ะโอ้ยิ่งแย่กว่านี้อีก ส่วนอีตื่นมาเตี้ยอียิ่งย้วยแซ่อวยนะเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอากับอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เอาอยู่กับอะไรปรากฏว่าน้ำท่วมดอนเมืองมึงนึกดูน้ำท่วมสนามบินดอนเมืองอ่ะดอนเมืองดอนคือที่ดอนน้ำท่วมสนามบินดอนเมืองก็ตั้งกองบัญชาการกันอยู่ตรงสนามบินดอนเมืองแม่งน้ำท่วม ย้ายกองบัญชาการมาอยู่5แยกลาดพร้าวน้ำก็ท่วม5แยกลาดพร้าวอีกอันนั้นน่ะอีตื่นมาเตี้ย โอเคนะ เอาอยู่ไม่รู้เอากับเอาอยู่ค่ะเอาอยู่ไม่รู้ก็เอากับผัวใครแม่งเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ไอชิบหายน้ำท่วมหมดเลยเอาอยู่ค่ะเอาอยู่เอาอยู่กูไม่รู้เอากับผัวใครอะนะ มึงไม่ต้องพูดถึง อะไรที่มันผ่านไปแล้วมึงอย่าพูดถึงแล้วเวลามึงพูดถึงเนี่ยกูจะพูดให้มึงเจ็บแสบเลยเพราะฉะนั้นกูยังบอกว่ามึงอย่าพูดถึงไงแต่ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยพูดถึงเรื่องห้ามน้ำท่วมหาดใหญ่ หาดใหญ่เนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะ หาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะแบบนี้เลยกระทะแบบนี้เป็นแอ่งกระทะแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอฝนตกน้ำมันเทจากภูเขานี้เทจากภูเขานี้เทจากภูเขาฝั่งนี้เทจากภูเขาฝั่งนี้แม่งเทมาทุกภูเขาเลย แล้วหาดใหญ่เป็นที่ลุ่ม เป็นแอ่งกระทะจากนั้นพอเทภูเขาเสร็จปกติมันระบายออกได้แต่อีนายกเทศมนตรีกับอีผู้ว่าสงขลาแม่งเสือกประเมินผิดไม่ยอมขนย้ายประชาชนปรากฏว่าอีพายุที่มันมาหาใหญ่อ่ะมันเทมาเหมือนเปิดน้ำก๊อกอ่ะฟึ่งลงตรงหาดใหญ่หมดเลยฟึ่ง ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นหาดใหญ่กลายเป็นแอ่งกระทะรับน้ำเลยแล้วระบายไม่ทันทะเลหนุนสูงมึงเข้าใจยังเพราะฉะนั้นถึงเวลานี้คือว่าถ้าฝนยังไม่หยุดตกนะคุณจะต้องอพยพขนย้ายคนออกจาก แอ่งกระทะหาดใหญ่ออกมาให้ได้ เข้าใจยัง คือก็ไม่ได้อยากจะโทษใครอะนะแต่ว่าเอาตรงๆก็คือมึงประเมินผิดพลาด ตรงที่ว่ามึงอะไม่กล้าประกาศอพยพขนย้ายคนมึงคิดว่ามึงจะเอาอยู่ไง มึงคิดว่ามึงจะเอาอยู่กันไง ฮะไอ้ผู้ว่าไอ้นายกเทศมนตรีพวกมึงคิดว่ามึงจะเอาอยู่กันไง ส่วนนายกรัฐมนตรีก็พวกนี้ก็ไม่ได้ดูวิทยาศาสตร์บ้านเมืองไม่ได้ดูตรรกะวิทยาศาสตร์หาเหวอะไรงานเยอะ งานลาดงานหลวงงานเยอะ งานนู่นงานนี่งานเยอะเสร็จแล้วก็ฟังรายงานจากผู้ว่า เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนี่ แหมเกรงใจอีพวกราชการนี่ก็ฟังรายงานจากผู้ว่าฟังรายงานจากปลัดกระทรวงมหาดไทยทีนี้พอผู้ว่ารายงานผิดปลัดกระทรวงมหาดไทยก็รายงานผิดรัฐมนตรีมหาดไทยก็รายงานนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีมหาดไทยแม่งเสือกเป็นคนคนเดียวกันแล้วจะแค่รู้แม่งเชื่อกันไปเชื่อกันมาแม่งรายงานผิดกันหมดเลยรายงานผิดกัน4คนทีนี้ก็จบเลยชิบหายประเมินผิดกันหมดเลยอะทีเนี้ย มึงประเมินผิดกันหมดเลย ไอ้ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็อาศัยผู้ว่ารายงานก็พอผู้ว่ารายงานผิดคนเดียวนายกรัฐมนตรีเลยไปไม่เป็นเลยเพราะว่านายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไงทีนี้เข้าใจหรือยังไม่ต้องไปโทษใครละทีนี้เนี่ยกูพูดตรงๆเลยนาทีเนี้ยชิบหายเลย ค่ะ ตอนนี้เสียชีวิตเท่าไหร่แล้วนะคะดิฉันรู้สึกสะเทือนใจมากนะฉันจะบอกให้ ภูเก็ตเนี่ยมันยังไม่เป็นแอ่งกระทะเหมือนกับหาดใหญ่ ภูเก็ตเนี่ยระบายลงทะเล มันก็ยังไม่เป็นแอ่งกระทะไงทีนี้เนี่ยภูเก็ตยังโอเคอะตอนนี้แต่ว่าหาดใหญ่เนี่ยแย่เลยอะ ตอนนี้เสียชีวิตเป็นร้อยเลยเหรอ80 90แล้วว่ะอุ้ยกูจะทำยังไงดีวะแม่งสะเทือนใจชิบหายเลย ทุกคนจริงๆนะ ผมคนหาดใหญ่มาทำงานกรุงเทพครอบครัวผมในบ้านมา ครอบครัวผมในบ้านมา2-3แล้ว เขาบอกว่าอะไร คือมึงควรจะมีคนรับผิดชอบโดยการลาออกนาทีนี้มึงอย่าเพิ่งเรียกหาความสนใจว่ามันจะลาออกหรือไม่ลาออกนาทีนี้เนี่ยคือลาออกก็ตั้งคนใหม่มาไม่ทันตอนนี้มึงต้องช่วยกันเอาให้อยู่ก่อนตอนนี้ต้องช่วยกันก่อนเอาให้อยู่ก่อนอย่าให้ตุยกันมากไปกว่านี้เลยอ่ะเข้าใจไหม คุณอภิสิทธิ์ลงพื้นที่แล้วค่ะสสมากกว่าครึ่งหนึ่งของหาดใหญ่ก็คือจากพรรคประชาธิปัตย์นะ ในนั้นมีพรรคภูมิใจไทย มีพรรคประชาธิปัตย์6 เขตที่เหลือคือพรรคอะไรมั่งก็ไม่รู้มีทั้งหมด9 เขต คำถามก็คือลงพื้นที่แล้วยังไงมึงไปช่วยอะไรเขาได้อะ ทำไมคุณอภิสิทธิ์ไปนั่งแบกบ้านแบกเมืองแบกคนแก่ออกจากพื้นที่เหรอ คือก็ไม่รู้ว่าลงไปตอนนี้เนี่ยได้ภาพอะไรแล้วก็ไปเป็นภาระชาวบ้านเขาหรือเปล่าด้วย ลงพื้นที่ตอนนี้ต่างคนต่างลงไปหาเสียงนะแต่ว่ามันเป็นภาระให้กับประชาชนตรงนั้นเขาหรือเปล่าอันนี้ต้องคิดอีกนะ ต้องคิดอีกนะลงไปแล้วเป็นภาระเขาไหม ไอ้พวกที่ลงพื้นที่ลงพื้นที่ลงพื้นที่แล้วก็ทำหาอะไรไม่ได้นี่นะ นะ เมียนายกอีกคนนึงลงไปแล้วผัดข้าวผัดข้าวมึงเป็นอะไร ฮะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมากไหมมึงโดนด่าตั้งแต่ตอนไปจีนโดนด่าตั้งแต่ตอนไปนู่นไปนี่โดนด่าตั้งแต่นู่นโดนด่าตั้งแต่เลย คือมึงไปนั่งผัดข้าวเป็นภาระชาวบ้านเขาหรือเปล่าเป็นภาระเขาหรือเปล่า ไอ้พวกที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมึงไม่ต้องไปลงไปหรอกเพราะว่ามันจะกลายเป็นภาระมันจะทำให้ เวลาเขาลงไปเนี่ยไอ้พวกหัวคะแนนที่เป็นนายกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นเทศมนตรีเป็นอะไรต่างมันก็ต้องมาต้อนรับหับขับสู้มึงอีก ไอ้พวกสสลงไปไอ้พวกที่หัวคะแนนใหญ่ๆมึงก็ต้องไปลงดูแลพวกมึงอีกเข้าใจยัง ฮะ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไม่หยุดครับสงขลาพัทลุงตรังยะลาสตูล แล้วก็นราธิวาสด้วยตกหนักมากครับฝนตกหนักไม่หยุดเลยพรุ่งนี้ยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นทุกคนต้องอพยพขนย้ายออกจากบ้านเรือนตัวเองถ้าฝนยังไม่หยุดตกดร.มัลลิกาขอบอกเลยถ้ายังฟังสัญญาณนี้อยู่ ฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ย ดูภาพจาก ภูมิศาสตร์ต่างๆของประเทศตรงจุดนั้นของคุณแล้วมันเป็นแอ่งกระทะน้ำเทลงอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวน้ำลงจากภูเขาเรื่อยๆถ้าฝนยังไม่หยุดมันระบายออกไม่ได้มึงต้องขนคนออกมา ขนคนออกมาออกมาอยู่ในที่ดอนอย่างเดียวนะออกมาให้หมดค่ะคุณยายคุณแม่ ใครที่รู้ว่าพี่น้องประชาชนอยู่ตรงจุดไหนมึงบอกบ้านเลขที่ กับพิกัดซอยกับตำบลแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะ Google Map เข้าไปเองเลยเข้าใจยังบอกแค่บ้านเลขที่กับซอย มีคนบอกว่าไม่มีเรือไปรับค่ะตอนนี้เขากระจายเรือกันแล้วนะ ตอนนี้เขากระจายเรือช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พี่ๆกู้ภัยช่วยสอดส่องดูบ้านน้ำท่วมยังมีคนที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้คนที่ช่วยตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้านเยอะมากทุกคนไปช่วยเขาหน่อยบางคนเนี่ยเขาเป็นคนแก่ติดเตียงติดอะไรต่างๆเขาอยู่ตรงนั้นน่ะบางทีเขาแบบ คือแบบช่วยตัวเองไม่ได้อ่ะ ตอนนี้เรือไม่พอใช่ไหม กองทัพเรือเขาส่งเรือคายักอ่ะเรือเนี่ยลงไปไม่ใช่เหรอกองทัพเรือนะ บ้านชั้นครึ่ง ออกไม่ได้บ้านชั้นครึ่งออกไม่ได้ GPS ใช้ไม่ได้ค่ะ GPS ใช้ไม่ได้ค่ะเน็ตโดนตัด มีคนอายุมากเกาะอยู่บนขื่อบ้านทั้งคืนจนเกาะไม่ไหวจมน้ำเสียชีวิตโอ้ยกูเนาะ ทำยังไงดีวะ สัญญาณติดขัดมันภาวะฉุกเฉินก็ประมาณเนี้ย ไอ้พวกศูนย์เตือนภัยหาเหวอะไรพวกนี้แม่งกูก็ปวดหัวมากเลย ไอ้พวกศูนย์เตือนภัยแจ้งภัยแจ้งเหตุแจ้งหาแจ้งเหวอะไรพวกนี้แม่งไม่เคยใช้หาอะไรได้เวลาฉุกเฉินใช้หาอะไรก็ไม่ได้ คนเดินลุยน้ำออกมาจมน้ำตุยมีค่ะ ปวดใจมากๆเลยว่ะ อีรัฐบาลเฮงซวยช่วยประเทศไทยรอดจากเขมรก็ไม่ได้กูจะเป็นเมืองขึ้นเขมรอยู่แล้วแม่งช่วยประชาชนออกจากน้ำท่วมก็ไม่ได้อีเฮงซวยเอ้ย ช่วยประชาชนให้ออกจากแก๊งสแกมเมอร์ก็ยังไม่ไปช่วยประชาชนตุยที่แก๊งสแกมเมอร์ประมาณ10ศพแม่งก็ไม่เคยจัดธงรบอะไรต่างๆไปเพื่อที่จะไปจัดการอะไรไม่เหมือนกับประเทศเกาหลีเลย ไอ้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกูแม่งก็มัวแต่ทะเลาะกับบิ๊กโจ๊กอยู่โอ้ยเฮงซวยเอ้ย รอบนี้อุปสรรคเยอะมากเลยค่ะ เน็ตเน่า ฝนตก อะไรอีกคะ โอ้ฉันสงสารประชาชนขาดแคลนอาหาร ฟังแล้วเศร้ากูเนี่ยอยากจะสะเทือนใจมากกูไม่รู้จะทำยังไงเลย พรุ่งนี้แท็กพระรันยูเขาลงไปฉันก็ไม่รู้ว่าลงไปแล้วฉันจะเน็ตเน่าฝนตกน้ำเชี่ยวสารพัดอย่างเลยค่ะยิ่งกว่าจังหวัดเชียงรายอีกตอนเนี้ย เจ็ตสกีมีมากแต่ขาดคนขับเอา ขาดคนขับเหรอ กลาโหมหายหัวไปไหนครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแกลงไปวันนี้ไม่ใช่เหรอแกลงไปหรือยัง รัฐมนตรีกลาโหมไปไหนวะ เหลือแต่กระทรวงกลาหำหรือเปล่าวะมึง ขาดคนขับเจ็ตสกีและขาดน้ำมันโอ้ยชิบหายยังไงวะเนี่ยทำไมมันเยอะแยะอย่างนั้นวะ กูขอดูขอดูข่าวก่อนนะ เฮ้ยยังไงวะเนี่ย จังเลย4 ข้อ 5 ข้อรับมือกับภัยพิบัติน้ำท่วมโอ้ยมึงจะรับมือรับหาเลยล่ะตอนนี้มึงจะมา4 ข้อ 5 ข้อปฏิบัติอะไรล่ะ4 ข้อ 5 ข้อปฏิบัติภัยพิบัติอะไรล่ะนาทีนี้เนี่ยมึงยังไม่ต้อง4 ข้อ 5 ข้อหรอกมึงไปหามึงเอาไปช่วยคนออกมาก่อน มึงจะมาวิชาการอะไรตอนนี้ล่ะไม่ทันแล้ว งานวิชาการงานวิชาล้นงานวิชาเนี่ยมันไม่ทันแล้วตอนนี้ต้องไปเอาคนออกมาก่อน มึงอย่าพูดมากไอ้พวกนักวิชาการน่ะมึงไม่พูดตอนที่ฝนมันยังไม่ตกล่ะเอาอีหามึงอย่ามา4 ข้อ 5 ข้อวิธีการปฏิบัติภัยพิบัติอะไรล่ะแม่งนาทีนี้ถ้าเกิดว่าประเทศชาติประเทศบ้านเมืองไม่สามารถที่จะเตือนภัยพิบัติได้กูก็ไม่รู้จะมีกรมปภหาเหวนี่ไปทำไมอ่ะ เร็วๆ ยะลาก็น้ำท่วมหนักครับปีนี้ ป้าจีบอกว่าเมืองสงขลากำลังฝนตกหนักน้ำทะเลหนุนอีกแล้ว ฝนจริงๆค่ะทุกคนฟังนะฝนปีนี้ฝนตอนนี้มันเป็นพายุและหนักมากกว่าปกติในรอบประมาณ25ปีถ้าคุณประเมินเหมือนกับรอบปีที่ผ่านมามันจะไม่ใช่นะดังนั้นทุกคนจะต้องออกจากแอ่งกระทะนั้นให้ได้ถ้าคุณไม่ออกจากแอ่งกระทะนั้น คุณจะเหมือน จมน้ำอยู่ในกระทะทองแดง คุณนึกถึงนรกแล้วก็กระทะทองแดงคุณจะจมอยู่ในกระทะทองแดงนั้น คุณพอจะเข้าใจใช่ไหม ดังนั้น เมื่อเจ้าหน้าที่เขาส่งสัญญาณความช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามแต่คุณจงออกมากับเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุด ประเด็นคือออกมาไม่ได้ มึงไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดไหนที่ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าพื้นที่คุณเป็นที่ลุ่มนะอยู่ในแอ่งกระทะนะคุณออกให้ออกมาก่อน คุณไม่ต้องรอว่า ไอ้เทศมนตรียังไม่ให้ออกเนี่ยมึงอีพวกนั้นนะโง่กว่ามึงอีกมึงออกมาก่อน จริงๆมึงขนย้ายอพยพกันออกมาก่อนมึงอย่าไปห่วงไอ้เรื่องเกี่ยวกับไอ้ทรัพย์สินอะไรมึงไม่ต้องห่วงเลย มึงเอาที่จำเป็นเนี่ยมึงออกมาก่อนนะเอาพ่อเอาแม่ออกมายิ่งคนที่เขาติดเตียงผู้ป่วยมึงเอาออกมาก่อนเลยนะทุกคนฉันบอกก่อนเลยในพื้นที่ที่กำลังฝนตกอ่ะ บ้านคุณไม่ได้อยู่ในที่ดอนจงออกมาก่อนเลย นะทุกคน น้ำแรงการเข้าไปช่วยเหลือมันยากน้ำแรงเพราะมันซัดไงน้ำมันซัด เข้าใจได้น้ำลึกมากค่ะ3 เมตร <coughs> โอเคทุกคนให้กำลังใจทุกคนนะ ไหนกูดูซิว่า คืออย่างนี้นะ นาทีนี้นะ อะไรก็ตามแต่ที่เขาคอเอาจากพื้นที่เนี่ย ให้เชื่อแล้วก็ช่วยก่อนมึงอย่าเพิ่งมาตอบโต้ว่ากระทรวงกำลังดำเนินการอยู่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่อีควาย มึงจะดำเนินการหรือไม่ดำเนินการก็ตามแต่ว่าประชาชนเนี่ยนะคะเขาตุยกันแล้วแล้วเขาไม่มีความช่วยเหลือมันเข้าไม่ถึงหรืออะไรก็ตามแต่มึงอย่าเพิ่งมาปกป้องรัฐบาล มึงจำใส่กะโหลกหนามึงด้วยนาทีนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยมึงจะโดนด่าหรือไม่โดนด่านะมึงก็อย่าเพิ่งปกป้องรัฐบาลกระทรวงทบวงกรมหาเหวอะไรพวกเนี้ย นะเวลาประชาชนเขาขอเอาของความช่วยเหลือเนี่ยมึงอย่าเพิ่งปกป้องรัฐมนตรีมึงอีควายไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอะไรก็ตามแต่ก็โรงพยาบาลหาดใหญ่เขาบอกว่าณเวลานี้เนี่ยนะกำลังมีปัญหาเนี่ยเรื่องต่างๆอีกกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่าไม่จริงไม่จริงพ่อมึงสิประชาชนเขาอยู่ในพื้นที่เขากำลังมีปัญหาอยู่ ตอนนี้ก็คือว่า ระดมกันช่วยเหลือก่อนปพอะไรต่างๆมึงเนี่ยก็พวกมึงบัญชาการกันห่วยแตกเองเข้าใจยังพอพวกมึงเนี่ยบัญชาการกันห่วยแตกเองก็คือมึงก็ต้องยอมที่ประชาชนจะต้องด่าและเมื่อประชาชนด่ามึงก็อย่ามานั่งโวยประชาชนว่าด่าทำไมด่าหาพ่อมึงเหรอมึงเข้าใจตรงนี้ไหมเพราะฉะนั้นมึงต้องยอมรับเสียงกลด่าประชาชนเพราะมึงต้องยอมรับด้วยว่าพวกมึงอะ สติปัญญาความรู้ความสามารถมันไม่เพียงพอต่อการบริหารภัยวิกฤตของประเทศชาติ เขาให้แก้เขมรก็แก้ไม่ได้เขาให้เอาปราสาทตาควายมา เขาให้แก้เขมรก็แก้ไม่ได้เขาให้แก้ปราสาทตาควายเอาคืนมาก็เอาคืนมาไม่ได้เขาให้เอาหมู่บ้านหนองจานหนองจีกลับคืนมาก็เอามาไม่ได้เขาให้แก้สแกมเมอร์แม่งก็แก้ไม่ได้ประชาชนที่เป็นลูกกะโหลกของแก๊งสแกมเมอร์ตุยไปตกตึกมา10 ศพแล้วขณะเดียวกันมึงก็ยังไม่เคยเอาตำรวจเอาทหารอะไรบุกไปเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งอยู่ที่ประเทศเขมรปอยเป็ดอีควายอีสโตอีง่าว มึงเป็นรัฐบาลเสียเปล่าแต่ขณะเดียวกันมึงเสือกเกรงใจแก๊งสแกมเมอร์อีควายเขาก็ต้องด่านะสิขณะเดียวกันแก้สแกมเมอร์ก็ยังไม่ได้เสือกมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่ป้องกันภัยแม่งก็ไม่แจ้งเตือนฝ่ายพลเรือนฝ่ายหาฝ่ายหิวอะไรมึงก็ทำให้ประชาชนต้องตุยไป80 90เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องด่าตอนนี้มึงต้องยอมรับว่าประชาชนด่ามึงไม่ต้องมาออกมาปกป้องหาอะไรทั้งสิ้นตอนนี้มึงต้องช่วยประชาชนเสียก่อนกูก็ขี้เกียจจะด่านะเนี่ยกูอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปช่วยประชาชนให้เสร็จก่อน รัฐบาลทหารล้านลวงมึงไม่ต้องรอให้นายกสั่งนายกสติปัญญาอ่อนขนาดนั้นเนี่ยทหารมึงต้อง action แล้ว ถ้านายกไม่สั่งถ้ารองนายกคนไหนที่มันถูกตั้งคือเพื่อที่จะบัญชาการถ้าเกิดมึงเห็นว่ามันปัญญาอ่อนผู้บัญชาการทหารสูงสุดมึงนั่งทำอะไรล่ะมึงนั่งทับเก้าอี้มึงทำอะไรมึงสั่งเลยสั่งเองเลยค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมึงต้องสั่งเองแหละทัพบกทัพเรืออากาศนาทีนี้เนี่ย เฮลิคอปเตอร์อะไรต่างๆมึงก็ต้องบินตบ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 ไปรับเอาคนออกจากพื้นที่แล้วมึงต้องบินแล้วมึงจะนั่งหาหอกอะไรล่ะ มีคนแจ้งเตือนตั้งแต่วันที่18รัฐบาลบอกเป็นข่าวปลอมอีควายเป็นยังไงล่ะเสือกเป็นจริงทุกอย่างเลยอีส้นตีน นาทีนี้เนี่ย ทัพอากาศเนี่ยกองบัญชาการทหารอากาศมึงต้องเอาคอปเตอร์ออกแล้วก็ไปช่วยหิ้วประชาชนออกหย่อนประชาชนไต่ต้องไต่ราวเชือกออกมาแล้ว แค่เจ็ตสกีมันก็มีเพียงพอเรือท้องบงท้องแบนแล้วตอนนี้เนี่ยเรือเจ็ตสกีมีแล้วคนขับไม่มีมึงก็เอาทหารเนี่ยนาวิกโยธินทหารเรือมึงก็ไปช่วยเขาขับสิมึงก็ไปฝึกอะไรตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่เหรอฝึกเป็นฝึกตุยมาไม่ใช่เหรอ ฝึกทรหดอดทนมามึงก็ไปสิตอนเนี้ย ทหารดูแลเขมรอยู่อันนั้นมันทหารเนี่ยกองบัญชาการภาค1ภาค2มึงก็ดูแลเขมรไปมึงก็ดูแลเขมรไปแต่ทหารกองบัญชาการภาค4ภาค5ทหารที่เหลือเนี่ยทหารช่างทหารอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดทหารอากาศก็ยังว่างอยู่ทหารเรือมึงยังไม่ทำอาหารอะไร ให้ไปทุบตึกมึงก็ไปทุบมึงก็ไปซิ <coughs> คนติดอยู่บนหลังคาเฮลิคอปเตอร์ไม่ออกสักลำหนึ่ง ปกตินายกรัฐมนตรีมึงชอบขี่เฮลิคอปเตอร์ไปรับหัวใจรับนู่นรับนี่มึงรับสร้างภาพอยู่เฉยๆทำไมล่ะมึงก็ขี่เฮลิคอปเตอร์ไปรับคนสิ มีคนบอกว่าฝนตกครับฮอขึ้นไม่ได้ฮอจะขึ้นไม่ได้อะไรปกติฝนตกฟ้าร้องเครื่องบินมันยังขึ้นได้เลย ฝนตกฟ้าร้องปกติกูนั่งเครื่องบินกูก็นั่งได้ ทำไมจะขึ้นไม่ได้ มึงก็ไปดิมึงจะรอให้ใครสั่งล่ะประชาชนเนี่ยเป็นเจ้านายที่ดีที่สุดของทหารแล้วมึงก็สั่งตัวเองแล้วมึงก็ขึ้นไปช่วยประชาชน มึงจะไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นน่ะมึงต้องสั่งตัวเองถ้าจะเกิดว่านายกมันไม่สั่งเพราะว่ามันเนี่ยไม่มีความรู้ว่ามันจะต้องสั่งมึงก็สั่งตัวเองแล้วก็ขึ้นไปเลยมึงไม่ต้องรอ ข้าราชการล้านลวงอะไรมานั่งรอนักการเมืองขี้ช่อมึงขึ้นไปเลย แล้วโดรนเอ่ยอะไรเอ่ยที่จะส่งข้าวส่งของส่งนั่นส่งนี่มึงเก็บไว้หาพ่อมึงเหรอมึงก็ไปส่งข้าวส่งน้ำให้ประชาชนที่เขาอดจะตุยกันอยู่แล้ว มึงอวดกันจังเลยโดนนั่นโดนนี่โดนค้นโดนหาโดนหาโดนอะไรต่างๆมึงก็ส่งโดรนเข้าไปสิ คุยกันหมดหาดใหญ่หรือไง นาทีนี้ไม่ช่วยตอนนี้จะไปช่วยตอนไหนเล่า ทหารนะเขาเข้าไปตั้งแต่ต้นนั่นแหละเพียงแต่ว่า สภากำลังเนี่ยวันแบบเขาเรียกว่าสภากำลังแบบบรรทงรบอะสภากำลังเนี่ยคือมันยังไม่ได้เกิดจากการที่ระดมโดยนายกรัฐมนตรีและก็จัดงบประมาณเพิ่มเติมไงมึงเข้าใจยังอะนาทีนี้งบฉุกเฉินมันต้องออกอนุมัติกองทัพไทยอนุมัติกองทัพบกอนุมัตินู่นอนุมัตินี่น้ำมูกน้ำมันมันต้องออกแล้วไงควาย ทหารออกเนี่ยค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยเขาจะต้องเบิกฉุกเฉินที่ไหนล่ะมึงก็อนุมัติงบประมาณ4 สึงตึง กูก็ขี้เกียจจะด่าเนาะอิงว่าว ประชาชน เร็วๆก่อนที่เขาจะเป็นอะไรกันไปเยอะแยะมากมายช่วยประชาชนทรัพยากรประเทศเราเนี่ยมีทั้งหมดเอาไปช่วยคนหาดใหญ่ก่อนพวกมึงจะนั่งหาพระแสงขอหอกอะไรเล่า อีห่า มึงไม่ต้องเรียกมึงไม่ต้องเอาขนสสคนนั้นเข้าพรรคขนสสคนนี้เข้าพรรคไม่มีหรอกเลือกตั้งเนี่ยเชื่อกูไม่มีหรอกยุบสภาไม่มีหรอก ทำไมจะมีได้ยังไงมันจะไปมีได้ยังไงรัฐบาลจะจมไปกับหาดใหญ่แล้วมันไม่มีทางหรอกเรตติ้งมันไม่ขึ้นมันจะไปยุบหาพ่อมันเลยมันไม่ยุบหรอก จัดไปค่ะ มันก็จะอ้างเรื่องวิกฤตน้ำท่วมน้ำเถิกนี่แหละมันอ้างไปเรื่อยๆแหละเรตติ้งมันยังไม่ดีมันกำลังจะจมน้ำไปกับหาดใหญ่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นมันไม่ยุบหรอกตอนนี้เนี่ยไปช่วยกันก่อน ไอ้บริษัทที่ได้สัมปทานรัฐไปมากมายบริษัทพลังงานหาเหวอะไรก็ตามแต่เอามึงมีทรัพยากรอะไรมึงไปช่วยประชาชนสิไป เร็วๆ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  สงสารประชาชน